Present Continuous Tense เป็นหนึ่งในหลาย ๆ tense ของไวยากรณ์ของโครงสร้างประโยค grammar ในภาษาอังกฤษ ถ้าในการสอน grammar เนี่ยเด็กค่อนข้างจะมีปัญหาในเรื่องของการเรียนการสอน เนื่องจากว่าเด็กจะเบื่อในเรื่องของโครงสร้างทางประโยค คุณครูก็เลยมีความคิดว่าเออถ้าเราจะทำยังไงให้เด็กไม่เบื่อ เราก็เลยนำเกมที่หลากหลายเข้ามา เพื่อให้เด็กเกิดการเรียนรู้ที่สนุกสนาน การเรียนรู้ที่สนุกสนานของเขา เขาได้เล่นเกม เขาได้ทั้งหลักทางภาษา เขาได้ทั้งความสนุก เขาได้ทั้งเจตนคติ เขาได้ทั้งหลาย ๆ อย่างประกอบกัน
Stand up, please.
Okay, good, good afternoon. How are you today? Okay, thank you. Okay, okay, today นะวันนี้เรามาเล่นเกมกันเอาไหมอยากเล่นเกมไหมลูก อยากเล่นไหมเออ คุณครูมีเกมเยอะแยะเลยวันนี้ ลองดูสักเกมไหม ลอง อ้าว ลองเราต้องฝึกสมอง ลองปัญญาตัวเองนะคะ ลองดูนะคะ ดูจากโปรเจคเตอร์ตรงนี้ ดูให้ดีนะคะ โอเค เปิด เออ เห็นไหมเอ่ย โอเค ลองดูนะคะว่านักเรียนเดาได้ไหมว่ารูปนี้ ผู้หญิงหรือผู้ชาย เออ ฝั่งนี้เป็นบอกผู้หญิงนี่เสียงผู้ชายมาจากฝั่งโน้น เออ man or woman โอเค <laughs> เอาเอาเอาตัดสินให้แน่นอน เอา man หรือ woman ลักษณะแบบนี้ อ้าว man โอเค suppose สมมุติว่าเป็นผู้ชาย คุณครูจะถามว่าผู้ชายคนนี้อายุเท่าใด โดยคำถามที่ถามว่า how old is this man โอเค think think ใครได้ก่อน hand up ทีนี้ฟังตัวอย่างก่อนว่าทำอย่างไรนะคะ คุณครูมีตัวนี้เป็นอะไรคะ เป็นเลข เป็น number ใช่ไหมคะ โอเค look at I am touching his elbow. I am touching his elbow. Score is score is one. Okay, one. Thinking. And then I am touching is his his what?
Ear. His ear. The score is three. How old is he? How old is he? เอามาทำไมกัน เอามา plus กัน เอามา plus กัน How old is he? Four. Very good. Four. Understand? โอเค ทีนี้เราเอาจริง แข่งกันใครได้ ชนะ ใครตอบก่อน เดี๋ยวไปรับรางวัลที่คุณพ่อ อ่า อ้าวโอเคค่ะ โอเค uh, I am touching his mouth. โอเคไหม Listen and thinking. Don't speak. Okay. I'm touching his mouth. I am touching I am touching his nose. I am touching his nose. I am pointing his neck. Uh, I am pointing his neck. How old is he? เพียบเลย เพียบเลย The one who has letter B first in his name, in her names. The one ใครมีชื่อเป็นตัว B โอเค กี่คนที่ยกมือ B ก่อน B คนแรกใช่ไหมโอเค How old is he?
Sixteen.
Sixteen. Sure? Sixteen. Sixteen เท่าไหร่ทำยังไงได้สิบหกเอาอะไรรวมกันมั่งเจ็ดสี่ four plus five and seven. โอเค Again, one more. Okay, one more. Okay, again. I am touching his hair. His hair. The number only one นะ not all. I am touching his hair. I am touching his nose again. And I am touching his eye. How old is he? อู้เพียบเลย เพียบเลย I want the boy. I want some boy. Who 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 เมื่อกี้นี้ the girl is B also. The boy มี B ไหมมี B ไหมใครขึ้นต้นด้วย B โอ้ bomb also. Okay, how old is he?
Fourteen.
Fourteen. ชัวร์ไหมคนที่ยกมือแก้มใช่ไหม No, no. Fourteen ไหม Yes. โอเค fourteen โอเค อันนี้เป็นลักษณะหนึ่งที่ครูเอาให้นักเรียน นักเรียนได้ทำอะไรเนี่ย ได้ทำอะไร คิดได้เลขด้วยใช่ไหมคะ แล้วทำไมครูต้องพูด touching ทำไมครูต้องพูด pointing มันคืออะไร เออ มันคืออะไร กำลังทำเก่งมาก วันนี้เราจะเข้าสู่บทเรียน pattern ของเราคือ present เก่งมากเลย present continuous เรามาดูกันว่ามันเป็นอย่างไรต่อไปนะคะ present continuous โอเค อ่ะ ทีนี้มีมีรูป มีคำเดาก่อน แอบยกมือแล้วคืออะไร โอ้เก่งเดี๋ยวเห็นได้ไงเนาะเห็นได้ไงเนาะโอ้โหโอเค อะไรเอ่ย sing sing อ้าว repeat sing อ้าวทำให้มันเป็น ing ที่ทำไง sing กิ้งอองยิ่ง กิ้งอองยิ่ง เสียงเอ็นท้ายยิ่ง not กิ้ง singing singing not singing not singer no singer โอเค โอเคนะคะ singing อ้าวลองเดาซิว่ารูปนี้จะเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ผู้ woman or boy เอ๊ะเอ๊ะมีคนแอบมอง โอเค นักเรียนลองสร้างประโยคสิคะ She is very good เก่งมาก อ้าว โอเค ในห้องนี้ใครที่สามารถ sing a song ได้ มีใครร้องไม่ได้เลยใคร โอเค ปราง you sing a song can be อยากเอา sample นิดหน่อย ฟังนะคะ listen listen เอาฟัง sample ต้อง dance ด้วยไหม dance ด้วยไหม No yes โอเค ปราง come on please in in front of the class. What song? The show only just little a, a little bit okay okay.
I'm just a little bit caught in the middle of life is a mess. Love is a riddle. I don't know where to go. Can't do it alone. I try, and I don't know why.
โอเค โอเค ผู้ชายได้ไหม ไม่ได้ ผู้ชายได้แต่ dance นะโอเค and then again please อะไรเนี่ย dance เติม ing สิ Who can dance? Who? โรงเรียนห้องนี้ไม่ dance เลย โอเค I can dance. โอเค dance โอเค dance. Look at here. No people ใช่ไหมคะ เออ ควรใช้อะไร They อ้าวรูปประโยค Very good. They are dancing. They are dancing. โอเคอ้าวรูปมาติดกับคำ โอเค Again please.
อ้าวทำ one by one มั่งใครทำได้ เติมยังไง ลองสิ ใครได้ อ้าวยกสูงสูงอ้าวฝน โอเค you
I am eating sandwich.
You are eating sandwich now?
Yes.
Now?
No.
No, okay, no. But you make the sentence. I am.
Yes.
Okay, very good. Okay. You look at uh, in the picture, you are not okay. You are not. <laughs> You are not?
No.
No, who?
A boy.
A boy who is in my class? Our class? No, why? Why?
Long hair.
Huh?
Long hair.
Long hair, yes, because of the boy in my class, in our class. Someone long hair, someone no. But this long hair. Okay. Ah, make the sentence again. He. Okay, he is eating sandwich. มาอีกสักสองสามรูปนะ ไหวไหม ไหวนะอ้าโอเค ไหวแน่นะอ้อตัวนี้อะไรเนี่ย Chef chef chef
No.
no chef what? Okay, very good. Look at look at you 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 do for your friend. Okay อ่ะทำให้เพื่อนดูเขาทำแล้วทำแล้วเชฟทำอะไรเนี่ยเป็นเชฟโกนหนวดตบมือครับ your hand for her. Thank you very much. โอเคเชฟเรา shave ไหมเราเราเพศเดียวกันเรา shave ไหม Why? ทำไมฮะคนโกนหนวดไม่ยาว แล้วแถมหนวดยาวไหมลูกมีหนวดไหมไม่มีทำไมอ่ะฮะ
Not a man.
Not a man ฮะชัวร์ชัวร์อ่ะยังไม่ได้เป็นผู้ใหญ่ถูกแล้วเขาเป็นอะไร Boy ว่าเราหัวเราะเพื่อนเออเขายังไม่เป็นผู้ใหญ่โอเคโอเคอ้าวแต่งประโยคโอเคสังเกตนะ สังเกตให้ดีนะ He is shaving อ่ะคุณครูวางตรงนี้ตรงนี้ ไกลนิดหนึ่งจะสังเกตรูปประโยคนะอ่ะไอ้ที่มันหลุดไปอะไรเอ่ยอืมที่มันหลุด มันหลุดเป็นรูปเราไม่ให้ดู เราคำก่อน Do you like to kick a ball?
Yes.
Yes. No. Yes. Do you like to kick a dog? No. Do you like to kick your friend?
No.
No. Why?
It's bad.
It's bad. Very good. Oh, เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม Okay, it's very bad. Okay. Kick a ball. The boy like ใช่ไหมคะ The boy like the boy like kicking. Okay. The boy like kicking. Okay. Kick a ball. ง่ายมากรูปภาพอืม เป็นไง Strong or not?
Strong, very strong. Kick a ball. And the last one, last one. อะไรเอ่ย ใครทำบ้าง ใครทำ action นี้มั่ง ทำที่ไหน Why Why do you not do at school? ทำไมทำที่ at home อย่างเดียว Why? Because of หืม
Have someone
อ๋อ someone want what อะไร
Wash
Wash dishes. Okay. Who wash the dishes? เห็นไหม The man นะ the man ดูนะ the man wash the dishes. So in when you come back, go back home, you wash the dishes. Okay, dishes นะอ้าวยังไม่เติม ing ทำยังไง เสียง เสียง watch, watch, watch or wash? Watch. ท้ายเสียงคือ washing นะ washing ตัวนี้ the dish dishes. โอเค dishes. โอเค very good. คุณครูมีรูปแบบนี้นักเรียนสังเกตรูปประโยคที่ที่เมื่อพูดกันเมื่อกี้เนี่ยมันลงด้วย ing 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 shaving มันมีอะไรเป็นยังไง พอมองเห็นไหมพอมองเห็นไหมเรายังไม่ได้เขียนเลยเราพูดอย่างเดียวเราพอมองเห็นไหมว่า ถ้าลงท้ายตัวนี้ต้องเติมอะไรไหมต้องไหมต้องเติมอะไร เออต้องตัดอะไรออกไหมไม่ต้องไม่ต้องใช่ไหมคะอ้าวตัวนี้เราไม่ต้องตัดออกเราอยู่ในกลุ่มนี้